เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเจมส์ SkizzTV นะครับอยู่กับเกม
ตามล่าตัวกินหมาบนภูเขา
ในตอนที่สองนะครับแน่ตอนนี้เราก็อยู่ที่เอ่อหุบเขาแห่งหนึ่งนะครับที่ประเทศอเมริกานะครับ
ซึ่งตอนนี้เราว้าเหวเหลือเกิน เนี่ยต้องทำเสียงพระสุ
ตอนนี้เราก็มี sniper คู่ใจนะครับ
แล้วต้อง reload ก่อนเพื่อทำการเตรียมตัว
ก็สำหรับวันนี้ครับเอ่ออย่างที่บอกไปครับเราอยู่กับเกมสกลนคร Simulator นะครับหรือว่าเอ่อตาม <laughs> ตัวกินหมา ไม่มีเด็กๆตั้งชื่อให้นะครับผมก็งงว่าเกมอะไรนะครับอ๋อเกมนี้นี่เองแล้วก็วันนี้ครับเอ่อเราจะตามล่าตัวกินหมากันต่อนะครับโดยที่เอ่อวันนี้เนี่ยผมเนี่ยพร้อมมาก นะพร้อมจามหัวมาแล้วแล้วก็เออเขาบอกว่าไอ้ bear trap เนี่ยก็คือเอ่อกับดักหมีนะฮะคุณผู้ชม ปึ๊บนะครับก็คือเราสามารถ เอ่อใส่เนื้อ ใส่เนื้อสูงสุดสองอันนะครับเพื่อความอยากกิน นะฮะให้แบบมันหิวโหย นะครับทำให้แบบเอ่อไอตัวกินหมาเนี่ยมันหิวโหยมากขึ้นนะครับ แล้วก็อ่ากูจะวางทำไมสามรอบวะเนี่ยบ่นจังเลยนะผมจะเป็นคนที่บ่นไม่หยุดเป็นเพราะว่าผมเนี่ยถอนฟันคุดแล้วก็เอาหมาในปากผมออกมาแล้วนะคุณผู้ชมก็สามารถใส่เนื้อได้สองก้อนนะครับแล้วก็อืมพอมันมาติดกับปั๊บใช่ป่ะเราสามารถเอาปืนยิงมันระยะเผาขนได้เลยเว้ยแล้วก็เอ่อเมื่อมันโดนกับดักเอ่อกับดักหมีนะครับมันจะเลือดไหลน่าทำให้เราเนี่ยสามารถล่าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไงเราตามสามารถตามกลิ่นเลือดได้คุณผู้ชม <laughs>
พูดแล้วก็ วันนี้เราจะไปผจญภัยกันต่อที่หุบเขาแห่งนี้ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะ
เฮ้ย <laughs> ไอ้โง่ ขอบคุณครับนี่ เป็นการล่าเนื้อที่ดี สิ่งที่ดีคือดีที่หูเฮ้ย ใช่เหรอดูหลายหูเลยแบบนั้น โอเคครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ว่ายน้ำนี่จะมีแบบ <gasps> แม่งจะแบบอยู่ๆแบบว่า ว่ายน้ำมาฆ่ากู <laughs> ว่ายน้ำมาฆ่ากูเหมือนเจสันเลยนะ จะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ยยังงู โอ้โหทุกครั้งที่งูกัด เลือด เลือดกูลดด้วยดิ max เอช พี กูลดดิ you know เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อืม เชี่ยนี่ พิษงูมาทำอะไรวะ ดูแบบ Hunting Rifle เออแป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยอาหารโอ้ข้าวสารอาหารแห้งครับ เฮ้ย รองเท้า โอ้รองเท้าปีนเขาทำให้เราแบบกระโดดได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่โดน damage เวลาที่เราตกจากเขาครับ แฮ่ make sense เฮี้ยๆมีกระสุนลูกซองแสดงว่าเกมนี้ต้องมีปืนลูกซองเว้ย นะฮะ แผนที่ Hunter Potion เราสามารถ craft ได้ด้วยอ่ะ craft ไงอ่ะเราจะมาจบกันที่นี่ วันนี้เป็นแคมป์ของนักท่องเที่ยวเอ่อ หลายคู่แล้วกันฮะน่าจะมา swinging กัน นะ ผัดเตียง <laughs> เฮ้ย Jesus เอาไว้ ทำความสะอาดปืน เฮ้ย rifle clean ก็คือ โอ้ปกติอย่าบอกนะว่าแม่งมีการยิงแล้วขัดลำกล้องด้วย ชัวร์เลยครับ ชัวร์เลย เกมนี้น่าจะมียิงแล้วขัดลำกล้องนะฮะ แคมป์ไฟนะ ทำแคมป์ไฟตัวนี้แล้วกันนะ อ่า very good อ่าผมจะ สร้างเนื้อไว้สัก สักสองนะกันนะแล้วก็แดกแม่ง เฮ้ยโอ้ เฮ้ย Jesus เราได้ปืนลูกซองเก่าๆของคุณตามาอันหนึ่งมีโอกาสที่จะยิงวืดสูงมากเชื่อเราสามารถสู้หมีได้หรือเปล่า มีขวานก็ไม่บอกอืมกลายเป็นแก๊งขวานซิ่งแล้วมึง ในเมื่อเราสร้างจุด save ตรงนี้แล้ว save เสร็จปั๊บ ผมจะออกไปล่าเนื้อกวางสัก สองสามอันนี่คืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเนื้อคุณผู้ชม นะฮะจะเป็นหมาจะเป็นอะไรก็ได้ แล้วเราจะไปฆ่ามันกันนะคุณผู้ชมเข้าใจไหมเราจะไปฆ่ามัน อย่างน้อยแบบขอสัก สักนัดก็ยังดีนะครับเรียกว่าแบบ ไม่ได้ยิงมันรู้สึก ไม่ได้ปลดปล่อย เฮ้ยเฮ้ย อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย อืมโอ้โหไม่ตายด้วยไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ยหยอเฮ้ยหยอ กูมีลูกซองนะกูมีลูกซองเนาะกูมีลูกซองเนาะ ลูกซองเนาะ เขามา <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ลืมควักลูกซองเลยเฮ้ย กัดไอ้เชี่ยนี่กัดแล้วหนี กัดแล้วหนี <laughs> ยา ว้าอืมไม่รู้จักแก๊งขวัญซิ่งอะไรโง่ เราจะวิ่งไปที่ตรงนั้นก่อนแล้วกัน เฮ้ยฮูกฮูกแล้วฮูกป้าบเขาให้ นะขอบคุณครับ ทีนี้ เรามีนี่เลยใช่ป่ะ เรามีเนื้อครบสิบอันละเดี๋ยวเราจะทำกองเนื้อนะเพื่อเรียกมันมาคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวทำเราจะทำแบบกับดักหมีด้วยไง กูมาหิวแม็กเลือดแล้วจ้า วู้ มาแล้วจ้ามาแล้วซาลาเปาหอมๆลูกใหญ่ไป มาชิ้นนี้หมารอบกัดพวกชิ้นนี้หมารอบกัดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บแป๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชิ้นนี้มาแล้ว ชิบ เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งต้องมาแม่งต้องมาแม่งต้องมา ผมจะ ไอ้เหี้ยเหี้ยนี่มาทำไมเนี่ยโคตรเสียแผนเลยเปรต เดี๋ยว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  เฮ้ยแล้วหนีไปเอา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  ว้าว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  Jesus เอา slow motion ฮะ กูยังไม่อยาก ตาย อย่าเข้ามา โอ้ยคนอุตส่าห์ทำกับดัก มาทำไมเนี่ย ฮะ reload reload ด่วนๆเร็วกว่านี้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  ไม่ไหวละ อืม อืม ไอ้เชี่ยนี่มันจะกลับไปอีก ป้าบ กู กระสุนเหลือเหลืออยู่ วิ่งหนี เฉย ผมตายชัวร์เลยวะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้ง กูตั้งจุดเพื่อ save อย่าอย่าเพิ่งมา เฮ้ยกู save อย่างน้อยกู save แล้วกูตายแล้วกู save ฮ่าหูข่ายชิ้นนี้แล้วหิวอุ้ยเส้นยาแดงผ่าแปด เฮ้ย ยังไงฮะมึงยังไงมึงยังไง มึงเข้ามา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 สดเฮ้ยมึงเข้ามา มา มาได้เป็ด ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา เนื้อตัวนี้เน่าเลย เน่ายัง โอเคครับเน่าไปแล้ว เราสับออก อืมอืมเนื้อเน่าแม่งไม่กินอีก อืม เปรตเอ้ย อืมเออเออเออ <laughs> วู้ ทีนี้ก็ save ขอบคุณมากถ้ามีโอกาสจะได้รับคุณนะอืมอืม อืมอืมเฮียหน้าหนอนเฮียหน้าหนอนอืมอืมอ้าวไม่ได้เว้ย ไม่เป็นไรครับ โอเค นะฮะเราได้ skill มาแล้วนะครับเอ่อ skill ของเราคือ ถ้าเราโดน damage เราจะ เอ่อไม่โดนอะไรเลยอีกสองวินาทีแม่งไม่คุ้มแม่งตีเป็นแม่งตีเป็น step นะโอเคเอาเป็นว่าผมจะเอาทางซ้ายเพื่อแบบกันเอ่อ กันเลือดลดถาวรเอาล่ะก็เดี๋ยวเราจะต้องนะครับทำภารกิจในการเอ่อ ผมเนี่ยตอนนี้ผมเหลือกระสุนอยู่ทั้งหมดติดตัวนะ ติดตัวมีทั้งหมดสิบเก้านัดคุณผู้ชมนะครับซึ่งเอาตรงมันก็เพียงพออยู่นะนะครับแล้วก็ เฮ้ย เสียงใครขยับ เอ๊ะ กูยังชอบเลยเสียงหมาเนี่ย <laughs> หายใจเข้าลึกๆปังเอ็งเอ็งเอ็ง แม่ <laughs> เขาเรียกว่าตัวที่กินหมานะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวหรอกเว้ย แน่ เยี่ยมนะครับผมบอกเลยว่าตัวที่กินหมาไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมึงคิดผิดแล้วไอ้หมาเอ้ยเอาล่ะเราจะไปที่ตรงนั้นแน่ตรงนั้นมีรถอยู่คุณผู้ชม แน่ผมจะทำการมาสำรวจตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้มีแหล่งนักท่องเที่ยวไอ้น้อง <laughs> โอเคตรงนี้มี
คนสูญหายมากมาย นะมีทั้งเด็กทารกเด็กแดงและหมาที่มาท่องเที่ยว
โอ้มีคู่สามีภรรยาและแมวก็หายเจ้ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยหมูนี่กูรักพูดอยู่ว่าแมวหายเปรต เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยหมารอบกัด อืมเฮ้ยหมีรอบกัด หมีก็รอบกัด เจ้ เออเออโอ้ย โอ้ยเหี้ยหมีตาย <laughs> หมีตายแล้วกูจะเอาเนื้อยังไง <laughs> เจ้ ชิบหายแล้วตอนนี้เราเหลือก็ลูกซองอยู่หนึ่งนัดนะครับเต็มเหนียวเลย นะฮะไม่คิดไม่ฝันว่าเกมนี้เอ้ย โอ้กับดักหมีอย่างนั้นเหรอ แล้วมึงเคียแม่งแดกแม้กระทั่งลูกแมว สารเลว นะครับ เขาว่ากันว่าคนไหนที่ทำร้ายได้แม้กระทั่งแมวตัวเล็กๆเนี่ย มันสิ่งมีชีวิตที่เลวมาก แถวนี้มัน มีอะไรที่แบบ น่าเกลียดน่ากลัวนี่ Headshot ก็ให้เอ๊ะเอ๊ะอืมชอบยิงเลย รู้สึกอยากยิงในชีวิตจริงมากไอ้เหี้ยโดยเฉพาะหมาแถวบ้านกูเนี่ย คุณผู้ชมเคยไหมแบบขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยสมมติขับไปเซเว่นใช่ป่ะขับชิวๆแล้วมันจะมีหมาแถวบ้านที่แบบมันเลี้ยงอยู่นอกบ้านแล้วมันก็ปล่อยออกมาเดินเว้ยแล้วแบบบางทีมันก็นอนข้างๆถนนเนี่ย แม่งนอนอยู่ตั้งนานกูขับผ่านปั๊บไล่กูจังไม่กับ มึงเห็นกูได้ยังไงเนี่ย <laughs> เอ้าเนื้อเต็มแล้วว่ะ ชิบหายแล้วเนื้อเต็มคือต้องวางว่ะ อีเชี่ย อ๋อ จะไปยากอะไรใช่ปะ เราก็แค่ วางกับดัก ตรงนี้ เฮ้ยมาละมาละมาละ ชิ้นนี้แม่งมาละมาละ วางแม่งตรงนี้เลย เสียงมาจากตรงนู้นใช่ปะ เฮ้ย ชิบหายละ ชักกระสุน ชิบ แม่งต้องมาครับแม่งต้องมา เชี่ยหมาก็ Skinwalker presence detect คืออะไร อ๋อมันอยู่ทางซ้ายมันอยู่ทางซ้าย มันเดินมาทางขวาโอเค มันเดินมาทางขวา มันจะแสดงมันต้องเดินมาหาเราคุณผู้ชม มันต้องเดินมา
ฮ่า ไอ้พวกโง่ ไอ้พวกโง่ ฮ่าฮ่า เก่งจริงก็วิ่งมาสิวะ
เชี่ย มาให้กูแค่นี้ดิ มาแค่นี้จริงดิ What the fuck เชี่ยกูต้องล่าหมีตั้งสิบครั้งเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยงูเชี่ยงู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Skinwalker detect โอ้ยมันเน่าแล้วว่ะ คือใช้ทีเดียวเน่าเลยเหรอคือยังไม่ได้กินก็เน่าหรอโอ้โหจบแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินใหญ่เดินใหญ่ มันจะมาเอาคืนชัวร์ครับคุณผู้ชมมันจะมาเอาเราคืนมันจะมาเอาคืน
เข้ามาสิวะ กูมีลูกซอง
กูมีลูกซองไอ้เปรต Skinwalker detect ข้างหน้านี้เลยนะครับ อยู่ข้างหน้านี้เลย โอเค มันอยู่ใน area นี้คุณผู้ชม เฮ้ยไอ้เชย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเร็ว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  เชี่ยนี่เร็วนะมึงเร็วนะมึง อืม
เข้ามาสิวะ
เฉย วิ่งไวซะด้วย เฮ้ยผมรู้ละ นี่ไงตรงนี้มีหมาใช่ปะ นี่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  เราเจอแล้ว <laughs> และต้องใช้หมาให้เป็นประโยชน์ หมาอย่าหยุดเห่าดิ นี่ไงแบล็ก แบล็กโต มึงเจอ sense ของแบล็กกูไอ้เปรต แบล็กมันจะตามเจอไอ้ตัวนั้นเสมอคุณผู้ชม ไปเลยแบล็ก ฉันรู้ว่าแกทำได้ ไปเลย น้องแบล็กของฉัน โอ้ง เฮ้ยไอ้เหี้ย เชี่ยนี่วิ่งเร็ววิ่งเร็ว หูย แม่ง high speed เชี่ยแม่ง high speed เอาแล้วหมากูโดนแดกด้วยเหรอ แบล็ก
ไม่นะแบก แบก แบก แบกโดนแดก
คือเกมมันยากตรงที่แบบ ผมหากระสุนไม่เจอแต่ว่าตรงนี้มีแคมป์เอ้ยมีแคมป์ camping มีกระสุนลูกซอง <laughs> I'm an angel we are shotgun นะครับมันจะมีคนมาบอกโอ้พี่เจมส์เพลงพี่ออยดินะครับเออโอเคกูใช้ก่อนแท้
ๆนี่มันนี่กูใช้ก่อนแท้ๆกูใช้ก่อนมาเป็นปีๆ ทำไมเป็นเพลงพี่เจมส์บ้าง
เออเพลง intro สกิทอะไรเงี้ยน้อยใจนะ เป็นปมผมมาหลายสิบปี ไม่คิดจะให้ผมมีความสุขกับเรื่องนี้บ้างเลย
เพลงพี่เจมส์อะไรเงี้ย
หมาหมา เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย โอ้ โอ้ยเชี่ยนี่เชี่ยหมา ทำลายหลักฐาน
เฮ้ยเชี่ยหมูด้วย แม่งเอ้ย หมูประหลาด
อืม <laughs> ตอนนี้เรามีกระสุนอยู่แปดนัด แปดตวด ปวดเป็นปวด ปวดปวดอะไรไม่รู้ นะครับ โอเคครับผมว่าตรงนี้น่าจะแบบเป็นอะไรที่ work
<laughs>
เฮ้ย Jesus
เข้ามาได้เลยไอ้ปลวก
โอ้ไอ้โอ้โหมึง คิดว่ามึงเฟี้ยวไอ้เหี้ยนี่มึงเข้ามามึงดึง หนึ่งหนึ่งกับกูได้มึงหนึ่งหนึ่งกูได้ เฮ้ยยิงวืด วอชิปเอ้า เฮ้ย โอ้โหเหี้ยแม่งมีพลังเฮ้ยเดี๋ยว โอ้เฮ้ยอย่า อย่า ชึบ อาบ อย่าเพิ่งมาไอ้เหี้ยหมา กูว่าแล้วว่าต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ อื กูว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เจมส์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนด้วย ชิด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  อืม เหลือสามนัด กูเปลี่ยนเป็นไอ้เหี้ยนี่วิ่งละกูวิ่ง
วิ่ง วิ่ง
เฮ้ย ชักกระสุน ฮึบ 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 เชี่ยนี่ยังตามอีก
ถ้ามึงเก่งจริงมึงตามกูมา
กูลงน้ำ เฉย อุ้ยอุ้ย ฮู้ ฮู้ อย่าเพิ่งมานะ ขอร้อง ไอ้เชี่ยตัวเมื่อกี้ไม่มีพลังฟอสมึงมีพลังฟอสได้ยังไง
ตอบกูมา
เฮ้ยโชคดียังมีข้าวอยู่หนึ่งกระปุก เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ผีโอ้โหข้างหน้ามีผีคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยหนีเสือปะจระเข้เหี้ยหนีเสือปะผี เฮลเราไม่ชอบผีนะไม่ชอบผี part ที่แล้วไปก็เจอผีเด็ก เฮ้ย เชี่ยมีหมี คนเห็นหมี เออ
อืมหมีเฝ้ากระสุนเหรอน้องอืม
กระสุนกูหมดพอดี ขอบคุณครับ <laughs> ทีนี้เต็มแม็กซ์ เอาล่ะทีนี้ผมจะกลับไปที่ตรงนู้นข้างบน แคมป์ข้างบน กูจะไปฆ่ามัน
ตัดลิ้นมัน
กูยิงลิ้นมันทิ้งอีกทีหนึ่งด้วยด้วยความโหดร้าย สาบาน หมาเห่า แบล็กเหรอ แบล็ก แบล็ก
นั่นนายหรือเปล่า แบ็กกี้ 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 แบ็กกี้แบ็ก โอ้ฉันรักนาย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เหรอ
แบ็กกี้จะพาฉันไปหามันใช่ไหม
ชัวร์ ชัวร์ ทุกที่ที่มีหมาคือมีมัน มึงไปอยู่ทำเหี้ยอะไรตรงนั้นเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหสัตว์ ใครจะไปตามทันวะ กูออกด่วนเลยกูไม่ไปแล้วตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเหี้ย กูเกือบตาย อืม อืม พอใจไหมมึงภูมิใจไหมมึงรอบกัดกูงี้ ฉีดเลยกูฉีดเลย ดีนะแม่ง โอ้โหเชี่ย โอ้โห เวลามันวิ่งนี่มึงวิ่งแบบหางจุกตูดมากอะนะครับแบบ ไปเลย เฮ้ย
เจอรอยเท้าอย่างนั้นเหรอ
ใจเสมันอยู่ข้างหน้าเราอยู่ อยู่ข้างหน้านี่เลยเออ กูขอเคลียร์กับไอ้เหี้ยลัทธิประหลาดนั้นก่อนได้ไหม ฮะ มันมีหลุมศพพ่อใครด้วย เชี่ยได้อาหารมาด้วยฟรีขอบใจ เฮ้ยมีตุ๊กตาหมี โอ้โหเหี้ยใครตายเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยหมี อืม โอ้โหยิงนัดเดียวไม่จบ ต้องควักมาเพื่อน ต้องควักออกมา เพื่อนเพื่อนนี่เลยเนี่ยเพื่อนมึงเลยนะเนี่ยอืม อืม คิดเมื่อกี้เราเจอไอ้รอยเท้าใช่ปะ นี่ไง แม่งหาย โอ้อยู่นู้นโอเค ขออนุญาต หาก่อน แมปอัปเดต เฮ้ย ข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ อ๋อตรงนั้นมันไอ้ตรงเสาอากาศที่เราเพิ่งไปนี่หว่าคุณผู้ชม เฮ้ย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  เชี่ยอะไรวะอย่า ไอ้เหี้ยผีหลอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผีหลอกไอ้เหี้ย อย่า โอ้โหสัตว์ มึงก็ทำอีเวนต์นี่น้อย หากิน โอ้โหผีเต็มวัดผีเต็มโบสถ์โอ้ my god สัพเพสัตตาสับไปสับมาสับไข่อาตมาเวรกรรมเวรกรรมมึงเคยท่องไหมฮะ สัตว์เปสัตตาน่ะเคยท่องบ้างไหม มันอยู่ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้ นะครับ ขอญาต ขอญาตแบบขึ้นที่สูงคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้มีกระสุนอยู่ตรงนี้ด้วยขอบใจ ขอบใจกับไทย thank you ฮะโอ้มีเสื้อกอดด้วยโอ้ my god โอเคครับเออเราสามารถเอ่อถือปืนลูกปืน sniper ได้เป็นสี่สิบห้านัดนะครับแล้วก็เอ่อเพิ่มจำนวนการถือเนื้อดิบนะฮะแล้วก็เอ่อลูกกระสุน shotgun นะครับ อ่า แล้วก็ไม่บอกว่าตรงนี้มันมีอะไรดีๆอย่างเงี้ยโอเคครับคุณผู้ชมครับนะฮะสำหรับวันนี้สำหรับการเอ่อตามล่าตัวกินหมานะครับขออนุญาต เอ่อขอลาคุณผู้ชม <laughs> ไปเพียงเท่านี้ครับใครที่มีว่างฝากกดไลค์นะครับนะเพื่อให้คนปากหมาของผมแบบมีที่ยืนบ้างช่วงนี้แบบยอดไลค์มันตกนะยอดเข้าถึง YouTube มันปรับมาเพื่อปรับทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เอ่อก่อนจากกันฝากตบไลค์สักคนละครั้งนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับนะก็อย่าลืมเอ่อติดตามนะครับช่องเจมส์ทีวีช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ